แต่ก่อนเนี่ยเราก็เริ่มมีแล้วกลายมาแล้วคือมาตกอับ เราเอาเป็นเงินมีอย่างเบิดสุดท้ายมาฮู้แล้วเข้าคาสิโน
เขาก็ติดตามไปหกเดือนเขาบอก
โยกว่าน้ำโยกเลยนะ
มาเลยในช่วงเดือนเป็นอีก
โอ้ยไปเบ้ามาแล้วก็เก็บอยู่นะไปมาคนที่หูจักเรื่องข้างเนี่ย
ว่าอีกเขาไปที่ไก่ไปทองตองโอ้แต่ทอง
เอายาตัวยา
ปกติเรา
แสน
แท้ที่มันแม่นว่าเจ้ารวยแต่เจ้าเคยถูก
เป็น
แต่เจ้ามันรวยบัดนี้เจ้าที่เขาอีก
เ
เจ้ามันรวย
รวยนะ
มารักษา
รวยมีเงินพันล้านร้อยล้านเบิร์
น้องเคยบ่แม่นว่ามันรวยคือกัน นี่มันเป็นหนี้อยู่กรุงเทพ มันเป็นคาสิโน เรื่องชาติของของไอ้น้องมันยืนยืน
อยู่บ้านเฮา
อาจารย์มันฆ่าได้หมด
เขาฝากดอก ฝากระยะยาวมันมีเลยสามปีสองปีหนึ่งปีหกเดือนเงินดอกบริเบิร์แล้วจะมีเงินนะ ค่อยยังฝาก สามปี ค่อยไปเอาเงินดอกมากินคนยังบ่เบิร์ค่อยฝากสามปีสองปีหนึ่งปีหกเดือน ฝากดอกว่า ธนาคาร
อย่างนี้น่านั่งเลย
โตที่เงินดอกมาหันจะยังเฮ็ดเฮ็ดเองได้ คือว่าดอกแต่จะฝากเป็นรายวันออกข่าวดอกหน่อยยาแต่จะต้องฝากเป็นกำหนด เนาะ ขาวเงี้ยมา จ้าจ้า
สถาปัตยกรรมอันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะครับ มันมันต่อยอดมาจากคราวที่ผมได้ไปเซมานะครับ แล้วก็ เผอิญว่ามาเห็นภาพนี้ที่สะหวันนะเขต ก็เลยอยากจะมาเห็นด้วยตาตัวเองวันนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นโบสถ์คริสต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้นะคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวมีอันไหนที่น่าสนใจผมจะบอกเพื่อนๆอีกทีนึงครับขอบคุณมากครับ
ให้อยู่ดีมีแห้งแม่ ปีหน้าให้เจ้าเฮ็ดกำไพขึ้นอีกคือเก่าแต่ว่าขอโทษขอบใจเป็นเสียเรื่องเนาะ เอาสวัสดิ์คำหนึ่งลายไม้หนึ่งดาวเวียงหนึ่งแต่ว่าเพิ่นแถมอีกดาวเวียงนั่นบักละแสนอีกหนึ่งเป็นสี่ นะ และมีแจ้งมาอีกแล้วว่าบริษัทอื่นอีกมาอีกสองบัก ขอถวายผ้าถวายแขกว่า แต่เพิ่นสิมามอบบอเพิ่นสิจูดบอ แต่ว่าเว้าขอโทษเนาะ เรื่องนี้ยิ่งใหญ่อีหลี แต่ว่า รับผิดชอบนำกัน มันจะเป็นแบบไรรับผิดชอบนำกันเท่านั้นแหละเท่านั้นว่ากันก็เท่านั้นแหละ แต่อย่างอื่นน่ะอยู่ใกล้หอของบ้านเฮานี่ สิ่งเลวร้ายแล้วอื่นเพิ่นบ่ให้เกิดดอก
โอ้โห
บริษัทใด